เข็ม ต้นหนึ่ง2 ตัน3 ตันเนี่ยจะทำยังไง แล้วจะเอารถมาจอดต้องเอารถจากฝั่งนู้นขึ้นโป๊ะมาแล้วเอาเราฝั่งไทยเรารถไม่ต้องไปก็ยกจาก หัวโป๊ะฝั่งไทยก็ขึ้นไปขึ้นรถฝั่งนู้น มันก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากมีต้นทุนที่สูงขึ้นสลับซับซ้อนมากขึ้น นะครับอันนี้ก็บอกให้ท่านทราบไว้อย่างปูนผงจะไปยังไง นี่ยังคิดไม่ออกเลยฮะ
ขณะนี้มีรถที่ตกค้างอยู่ฝั่งนู้นบ้างไหมคะ
ของผมมี 2-3 คันเองฮะเพราะว่าได้ส่งของเกือบหมดแล้ววันนี้ไปเก็บตกฮะ ไปเก็บตกเดี๋ยววันนี้ก็คงจะเอากลับหมดแต่ก็คงไม่หมดทีเดียวนะผมก็คงต้องทิ้งรถไว้ฝั่งนู้นบ้างนะฮะเพื่อขนถ่ายสินค้าเราไปให้กับลูกค้ารายย่อยที่ไม่มีรถ ไม่รู้นะเราก็จะคิดทำผิดหรือถูกไม่รู้ว่าถ้าเอากลับไม่ได้ก็ทิ้งไว้ฝั่งนู้นเลย ขายเลยก็ได้ <laughs> ไม่เป็นไร ครับเพื่อให้งานบรรลุเป้าหมาย
คือ เราอยากจะฝากบอกไปถึงผู้ประกอบการที่ มีท่าข้ามแล้วก็มีการลำเลียงยาเสพติดเข้ามาเนี่ยเราอยากจะฝากไปบอกเป็นรวมๆนะยังไงครับ
ครับก็คิดว่าทุกคนทำให้มันโปร่งใส คิดเพื่อประเทศชาติ
ครับ
นะไม่ละโมบ จนเกินไปต้องช่วยกันดู
ช่วยกันดูนะ ครับผม
ในส่วนของ Terminal นะคะ มี
ครับ
ข้อมูลยังไงบ้างคะในการ
ก็
รับข้อสั่ง
คล้ายเคียงกันนะครับเพราะว่าประกอบการลักษณะเดียวกันแต่ว่า หวังว่าทางราชการนะครับที่เกี่ยวข้องจะนำรายละเอียดทุกอย่างที่เรานำเสนอไปวันนี้ไปปรึกษากันพิจารณากันแล้วก็ มองเห็นอนาคตว่าจะช่วยเหลือผู้ประกอบการอย่างไรบ้างครับ ประมาณนี้ครับ เพราะว่าถ้าให้เรา ไปเปลี่ยนแปลงวิธีการบริหารจัดการในการขนส่งสินค้าข้าม ลักษณะที่ ศูนย์การชายแดนได้สั่งมาเนี่ย มันต้องเพิ่มอุปกรณ์ ที่มีราคาแพงแล้วก็แรงงานอีกเยอะเลยครับและแรงงานที่หลักที่เราต้องใช้ก็เป็นแรงงานพม่าเพราะฉะนั้นกว่าที่จะจดทะเบียนก็ถูกต้องตามระบบเนี่ยต้องใช้เวลา แต่จะมาห้ามไม่ให้มีเลยเนี่ยมันก็คงลำบากนั่นก็เป็นอุปสรรคหลายอย่างครับ ก็ ยินดีที่ปฏิบัติตามแต่ขอว่าขอพิจารณารายละเอียดให้หน่อยครับในอนาคตครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ